เอาล่ะคราวนี้มาติดตามอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะคะในประเด็นที่เกี่ยวข้องกันกับเรื่องของประธานบอร์ดแบงก์ชาติที่คุณพิชัยนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยยืนยันบอกว่ายังไม่ได้รับรายงานการเสนอรายชื่อประธานบอร์ดแบงก์ชาติคนใหม่นะคะโดยบอกว่าจะต้องผ่านปลัดคลังก่อนและอาจจะต้องขอพิจารณาอีกรอบเพราะว่าเป็นหน้าที่นายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยถึงความคืบหน้าเรื่องการเสนอรายชื่อประธานคณะกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทยหรือบอร์ดแบงก์ชาติจากคณะกรรมการสรรหาให้กับกระทรวงการคลังที่เกิดความล่าช้าหลังมีมติตั้งแต่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมานายพิชัยบอกว่ายังไม่ได้รับรายงานหากจะส่งมาจะต้องผ่านนายลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังก่อนจึงจะได้รับรายงานซึ่งวันนี้อาจจะได้พบกันนายพิชัยย้ำว่าเรื่องนี้ทำเร็วๆก็ดีแต่เร็วก็ต้องเรียบร้อยผมอาจจะขอพิจารณาอีกรอบซึ่งเป็นหน้าที่ผมที่ต้องพิจารณาอยู่แล้วมีรายงานว่าก่อนหน้านี้ตามที่คณะกรรมการคัดเลือกประธานกรรมการแต่ละกรรมการผู้ทรงและกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทยที่มีนายสถิตลิ่มพงษ์พันธ์เป็นประธานได้ลงมติเลือกนายกิติรัตน์ ณ ระนองอดีตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์รวมถึงอดีตกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยโดยเป็นรายชื่อที่กระทรวงการคลังเสนอขึ้นเป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติคนที่ 5 ต่อจากนายปรเมธีวิมลสิริที่ครบวาระไปเมื่อ 11 กันยายนที่ผ่านมา พูดถึงความเคลื่อนไหวของประธานบอร์ดแบงก์ชาติมีความเคลื่อนไหวจากคุณจตุพรพรหมพันธ์นะคะผ่านทางแฟนเพจจตุพรพรหมพันธ์ว่าด้วยเรื่องของการที่ตั้งคำถามว่ากล้าไหมฝ่าด่านแรกตั้งประธานบอร์ดแบงก์ชาติ ท้าให้มีการเบ่งศักดาคับประเทศไปเลยนะคะหลังจากที่หลายๆคนก็บอกว่าถ้าคุณทักษิณเนี่ยทำให้การเลือกตั้งนายกอบจ.ประสบความสำเร็จได้เวทีอื่นๆก็อาจจะต้องอาศัยชื่อทักษิณชินวัตรในการหาเสียงเรื่องนี้คุณจตุพรก็เลยบอกว่าอย่างนี้ว่าคาดว่าสถานการณ์ข้างหน้าเนี่ยอยู่ที่ว่าเพื่อไทยจะกล้าอวดเบ่งศักดาหรือไม่ท้าว่าแน่จริงเนี่ยให้ฝ่าด่านแรกตั้งประธานบอร์ดแบงก์ชาติไปพิสูจน์แรงต้านนะคะของประชาชนแล้วก็บอกว่าประชาชนและกกต.จะไต่สวนหรือว่าจะปล่อยปละละเลยกรณีชั้น 14 และครอบงำเนี่ยนะคะก็แนะว่าคนรักชาติก็อย่าตั้งความหวังนะคะให้อดทนรอเป็นตอนๆไปนะคะ คุณจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนเนี่ยนะคะ Facebook Live บอกว่าเมื่อทักษิณชินวัตรพรรคเพื่อไทยประกาศศักดายิ่งใหญ่คับประเทศแล้วก็ต้องกล้าแต่งตั้งประธานบอร์ดแบงก์ชาติในการประชุมครม.สัญจรที่เชียงใหม่เลยเพื่อพิสูจน์แรงต้านด่านแรกจากประชาชนแล้วก็บอกว่าด่านแรกที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยต้องแสดงความกล้าหลังจากรอดจากศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้องแล้วอยู่ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะเสนอชื่อนายกิติรัตน์ ณ ระนองที่ผ่านการสรรหานำเข้าครม.ให้อนุมัติหรือไม่ถ้ารัฐบาลคิดว่ามีไฟเขียวอยู่ข้างตัวเองแล้วเนี่ยก็ขอให้เสนอเข้าครม.เลยนะคะเรื่องนี้ขอให้ครม.อนุมัติเป็นกรณีแรกในการประชุมครม.สัญจรที่เชียงใหม่ รัฐบาลกล้าหรือไม่ส่วนเจรจาผลประโยชน์กับกัมพูชาเป็นเรื่องอยากได้สมบัติแต่ก็เสี่ยงที่จะถูกปลุกมวลชนออกมาต้านรัฐบาลเพื่อไทยได้เร็วที่สุดแล้วก็ยังกล่าวว่าคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ไต่สวนกรณีชั้น 14 และที่ดินสนามกอล์ฟอัลไพน์รวมถึงการครอบงำที่อยู่ในการตรวจสอบของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.สิ่งนี้จะพิสูจน์การทำหน้าที่ขององค์กรอิสระว่าจะปล่อยปละละเลยบ้านเมืองกันหรือไม่และเรื่องสำคัญอีกอย่างก็คือบ่อนคาสิโนที่ประกาศขอครม.นะคะ ในการที่จะให้ครม.เนี่ยนะคะอนุมัติในปลายปีนี้รัฐบาลจะกล้าเสนอหรือไม่ดังนั้นสถานการณ์การเมืองจึงต้องดูกันเป็นตอนๆไปฟังจากที่คุณจตุพรว่านะดันก้นทุกสถานการณ์ทุกเรื่องเลยนะคะ ก็เพราะฉะนั้นก็ท้านะคะความกล้านะคะของทั้งทักษิณและรัฐบาลโดยคุณจตุพรเนี่ยบอกว่าสถานการณ์ข้างหน้าอยู่ที่ความกล้าของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยจะดำเนินโครงการที่ประกาศไว้ทั้งเรื่องบ่อนกรณีขายคอนโดและเช่าที่ดิน 300,000 ไร่แลนบริดจ์ 99 ปีดังนั้นเมื่อทักษิณประกาศศักดาใหญ่คับเมืองก็รีบตั้งประธานบอร์ดแบงก์ชาติก่อนเลยสถานการณ์ข้างหน้าไม่มีใครรู้ว่าความกล้าของรัฐบาลที่ประกาศต่อจากนี้ไปเนี่ยเพราะเรื่องรอดกับไม่รอดจากการตรวจสอบขององค์กรอิสระเป็นของคู่กันหากรอดทุกอย่างได้ก็ต้องยอมกันแต่ทั้งหมดนั้นขึ้นอยู่กับประชาชนจะทนกับการรอดไม่ว่าเรื่องดินแดนเรื่องบ่อนเรื่องตั้งประธานบอร์ดแบงก์ชาติหรือว่าเรื่องอื่นๆซึ่งก็มีมากเหลือเกินประชาชนจะรับได้หรือไม่คราวนี้ <coughs> พูดถึงเรื่องของการเลือกตั้งนายกอบจ.ที่ตอนนี้เนี่ยนะคะหลายคนก็บอกว่าโอ้โหเนี่ยนะคะพากันชื่นชมยกแล้วอวยยศ ทักษิณชินวัตรกันใหญ่เลยเพราะว่าไปหาเสียงเลือกตั้งให้คราวนี้เลยบอกว่ามันก็อาจไม่ต่างเนี่ยนะคะกับการเลือกตั้งนายกอบจ.เชียงใหม่ปี 63 เพื่อไทยชนะได้เสียง 420,000 เนี่ยนะคะส่วนนายบุญเลิศบูรณุปกรณ์ผู้สมัครอิสระกลุ่มเชียงใหม่คุณธรรมได้เสียงมากกว่า 350,000 ก็แพ้เพียง 50,000 กว่าเสียงสะท้อนถึงความไม่พอใจที่มีมากขึ้น พอไปดูเนี่ยนะคะว่าเรื่องของการเลือกนายกอบจ.ผลการเลือกตั้งเนี่ยการต่อสู้อยู่ที่ ตรงไปตรงมานะคะของพรรคประชาชนจึงจะชนะแล้วก็อย่าคิดรอหัวกับการจัดตั้งรัฐบาลในวันข้างหน้าถ้ามุ่งมั่นกันจริงแล้วเนี่ยความนิยมย่อมเติบโตอย่างพรวดพราดได้คุณจตุพรบอกว่าการเลือกตั้งนายกอบจ.ครั้งถัดไปถ้าคิดเลือกคนคุณภาพนะคะถ้าหากว่าคัดเลือกคนคุณภาพ มาเนี่ยนะคะของตัวเองหมายถึงพรรคประชาชนที่จะมาสู้กับเพื่อไทยเนี่ยแล้วก็เอามาเนี่ยให้คนเนี่ยที่มาเนี่ยนะคะให้มีเสียงของตัวเองมาสัก 20-30% แล้วก็เอาเสียงนิยมของพรรคเนี่ยมาบวกก็จะได้เสียงเกินครึ่งก็คงจะประสบความสำเร็จได้บ้างเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยประเด็นหลักๆเรื่องของการที่พูดวันนี้เนี่ยก็น่าจะอยู่ที่การพยายามที่ถ้าจะทำเนี่ยก็เบ่งให้เต็มที่ไปเลยนะคะแล้วก็ทำไปเลยถามว่าพรรคเพื่อไทยนะคะกล้าหรือไม่นะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นคำถามที่ถามเพราะว่าถือเป็นประเด็นที่สำคัญทั้งนั้นเลยค่ะ